ไปดูเรื่องสถานประกอบการที่จ้างแรงงานต่างด้าวกันนะคะ โดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดลพบุรีค่ะ มีการจัดโครงการที่จะเสริมสร้างการรับรู้ให้แก่นายจ้าง สถานประกอบการแรงงานต่างด้าวและองค์กรภาคีเครือข่ายค่ะ โดยคุณสุภกินแวงชินรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ท่านได้เป็นประธานเปิดการอบรมพร้อมกับมอบนโยบาย แนวทางการบริหารจัดการการทำงานของแรงงานต่างด้าวจังหวัดลพบุรีค่ะทั้งนี้เพื่อเป็นการเผยแพร่ถึงนโยบาย กฎหมาย ระเบียบประกาศและข้อมูลข่าวสารของภาครัฐ เกี่ยวกับแนวทางการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าว และบทลงโทษของการไม่ปฏิบัติตามพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวพ.ศ. 2560 รวมทั้งวิธีการขั้นตอนการดำเนินการตามนโยบายและมาตรการต่างๆของรัฐบาล ภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ค่ะ โดยทางนี้ได้มีการเชิญวิทยากรจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมบรรยายให้ความรู้ด้วยนะคะ นั่นก็ได้แก่วิทยากรจากทางสำนักงานประกันสังคมจังหวัดลพบุรี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรี ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดลพบุรี และที่ทำการปกครองจังหวัดลพบุรี ซึ่งวิทยากรท่านก็มาบรรยายให้ความรู้ในเรื่องต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการนำแรงงานต่างด้าวเข้าสู่ระบบประกันสังคม การตรวจสุขภาพ การทำประกันสุขภาพ และมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 การขออนุญาตให้แรงงานต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราว การตรวจลงวีซ่าและการจัดเก็บเอกลักษณ์บุคคล การดำเนินการจัดทำหรือปรับปรุงระเบียนประวัติและออกบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทย และการดำเนินการจัดทำหรือปรับปรุงทะเบียนประวัติและออกบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทย ซึ่งการอบรมครั้งนี้นะคะก็จะมีทางนายจ้าง สถานประกอบการ แรงงานต่างด้าวผู้นำชุมชน องค์กรภาคีเครือข่าย และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดลพบุรีมาเข้าร่วมการอบรมกันค่ะ โดยทางนี้ในปัจจุบันของจังหวัดลพบุรีเนี่ยนะคะจากข้อมูล ก็จะมีนายจ้างสถานประกอบการได้ขออนุญาตจ้างคนต่างด้าวทำงาน อยู่ที่ 1,595 คนก็จะแยกเป็นคนงานต่างด้าวทั่วไปที่ปฏิบัติงานโดยใช้ทักษะฝีมือจำนวน 118 คน คนต่างด้าวที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุน BOI จำนวน 27 คนค่ะ ชนกลุ่มน้อยบุคคลพื้นที่สูงจำนวน 67 คน และแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมา ลาว และกัมพูชาจำนวน 1,383 คน ซึ่งกลุ่มนี้คิดเป็น98%ของคนงานต่างด้าวทั้งหมดด้วยค่ะ